คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่เรือโบราณนะครับ ที่นำขึ้นมาที่ให้โชคงวดแรกนะครับ ก็ผ่านมาหลายงวดนะครับ ก็มีร่างทรงหลายๆร่างนะครับ ที่เดินทางมาทำพิธีขอโชคตัวเลขแนวทางแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะขอโชคนะครับ วันนี้แอดมินมาเงียบๆนะครับ มาเงียบๆจะพาท่านผู้ชมดูเรือโบราณกันก่อนเนาะ บางท่านอาจจะยังไม่เคยรับชมคลิปเรือโบราณแห่งนี้นะครับ แอดมินเดินทางมาวันนี้ อันนี้จะเป็นเศษส่วนของเรือนะครับ ที่ล่มนะครับ อยู่ที่วังเรือแตกนะครับ แอดมินก็เดินทางมานะครับ ก็จะค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ เพราะว่าถ้าร่างทรงไม่มาที่นี่นะครับ ก็จะมีคนมาขอโชคนะครับ ขอตัวเลขแนวทางนะครับ ก็มีผู้โชคดีนะครับ ก็ได้นำชุดไทยเนาะมาถวายนะครับ ก็จะมีตะเคียนด้วยนะครับ แม่ตะเคียนจะอยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านในนะครับ ส่วนเรือโบราณนี้ความยาวนะครับ ที่วัดได้ตอนแรกก็คือ สี่สิบหก นะครับ สี่สิบหก อ่า สี่สิบหก สี่สิบหก ฟุตนะครับ ตอนแรกที่นำขึ้นมานะครับ แอดมินก็ได้มาติดตามตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มานะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาคนเดียวนะครับ ซุ่มเงียบมาเลยนะครับ เพื่อที่จะมาขอตัวเลขโชคลาภ ขอตัวเลขแนวทาง แล้วก็นำเสนอนะครับ แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เผื่อมีบุญวาสนาร่วมกันนะครับ ก็อาจจะมีโชคลาภกับเรือโบราณแห่งนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับ แต่แอดมินคิดว่ามาเที่ยวนี้นะครับ แอดมินมาคนเดียวนะครับ มาเงียบๆนะครับ ถือว่าแอดมินก็เคยไปขอคนเดียวหลายๆที่ก็เคยได้โชคเหมือนกันนะครับ ไม่แน่นะครับ เที่ยวนี้มาขอที่เรือโบราณนะครับ ซุ่มเงียบมาเลยนะครับ ไม่ได้บอกใครนะครับ มาเดินทางมาคนเดียวนะครับ ก็มีผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อสักครู่ว่าจะถามอะไรหน่อย ไม่รู้เดินไปไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาจุดธูปเสี่ยงทายกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ แอดมินอาจจะไม่ได้เขียนให้ดูนะครับ ถ่ายซูมตัวเลขจากธูปให้ดูเลย แล้วก็จะขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ ถ้าได้สามตัวมา แอดก็จะมาตัดให้ ขึ้นหน้าจอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปจุดธูปขอกันเลยนะครับรอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับนั่นก็เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขแนวทางที่แอดมินมาขอที่เรือโบราณวันนี้นะครับโดยการจุดธูปเสี่ยงทายนะครับตัวเลขก็ตามที่ ให้ดูนะครับแล้วก็แอดก็ขึ้นหน้าจอให้ดูด้วยนะครับตัด สองตัวให้ด้วยนะครับ อ่ะจังใดมาชอบจังค่อยเอาเด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางนะครับการนำเสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอ้ชุด นี่แม่ตะเคียนเนาะเพิ่นก็เคยให้โชคกันตอนเอาขึ้นมาแรกๆเนาะ นี่ครับ แม่ตะเคียนก็เคยให้โชคเหมือนกันนะครับตอนเอาขึ้นมาแรกๆเนาะ อ่ะส่วนเรือโบราณเอาเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง จักหน่อยก่อนเพื่อผู้ที่มา เข้ามาที่หลังเนาะยังไม่รู้เรื่องราวของ เรือโบราณนะครับนี่ ก็ หลายๆคนหลายๆครั้งนะครับที่มาตามแต่ละงวดนะครับ ผู้เพิ่นมีโชคนะครับ อ่าเพิ่นก็ได้ทำไม้พายนะครับไม้พายมาให้ กับเรือโบราณนะครับนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยว ย่อนิดนึงเออนี่นะครับเรือโบราณ นะครับ เดี๋ยวเพื่อมีตัวเลขแนวทางเนาะ หม่องที่เพิ่นเคยได้นะครับ นี่ครับบ่ฮู้ว่าเป็นกระดูกหรือว่าเศษกระเบื้องเนาะหลายๆอย่าง นี่เพิ่นก็เอาของมาถวายนะครับเอาของมาถวายอยู่เรื่อย อ่ะคน ไปคนมาเพิ่นก็มาอยู่เรื่อยเนาะอ่ะนอกจากเลขธูปแล้วนะครับ เอามาส่อง ที่เรือกันจักหน่อยเนาะนี่ครับตรงจุดนี้นะครับ มีตัวเลขบ่เนาะพี่น้อง อ่ะ เห็นตัวใดก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะเพื่อเฮามีบุญ วาสนารวมกับ เพิ่นเนาะ เพื่อเพิ่นให้โชคลาภโอ้นะครับมีแต่ห้อยที่เพิ่นมาขอตัวเลขแนวทางเนาะเป็นความเชื่อนะครับเนาะเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อ นะครับ แต่บางคนเพิ่นก็ได้โชคนำอีหลีนะครับบางคนก็ บ่ถูกเนาะบางคนก็บ่ได้นะครับก็อยู่ที่ดวงที่บุญวาสนานะครับ นี่ ช่วง ท้ายสุด ของเรือนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นเรือ เรือมีประทุนเนาะแต่เป็นเรือโบราณอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีนะครับหลังจากที่ พบเรือโบราณแล้วนะครับเพิ่นก็ได้ พบกับตะเคียนอีกเนาะครับเนาะนี่ครับตะเคียนอยู่ฝั่งนั้นนะครับ เพิ่นก็ได้นำขึ้นมาไว้สถานที่เดียวกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับตัวเลขก็ตามนั้นเนาะ ถ้าจังใดพี่น้องอยากเดินทางมานะครับ อ่ามาขอโชคขอพรนะครับ ตามความเชื่อความศรัทธาของเฮานะครับก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ อ่าอยู่ บ้านป่าขาว ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็สามารถเดินทางมาได้มื้อนี้แอดมินมาผู้เดียวนะครับมาผู้เดียว เลขธูปที่จุดได้นะครับแอดมินคาดว่า อย่างหน่อยๆแอดก็จะต้องหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเพราะว่ามาคนเดียวอาจจะหมานก็ได้เนาะอ่ะถ้าพี่น้องมีบุญมีวาสนารวมกันก็ลอง เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะอ่ะเพื่อมี โชคนะครับก็จะได้โชคไปกับแอดมินนะครับมื้อนี้มาเงียบๆนะครับซุ่มมาคนเดียวนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ